นี่คือเมล็ดผักหวานป่านะคะ พี่แพรเพาะมาตั้งแต่วันที่ 3 นะคะ แล้วก็เพิ่งมานึกขึ้นได้ค่ะว่า เอ้ย เราเพาะเมล็ดไว้นะคะ ก็วันนี้วันที่ 19 แล้วเนาะ ก็ 16 วันนะคะ หน้าตาก็ได้ประมาณนี้นะ ได้มา 10 เมล็ดนะคะ ก็งอกมา 6 ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงดินกันเลยเนาะ ดินนี่พี่แพรก็หมักเตรียมไว้นะคะ ก็จะเอาลงเข่งละ 2 เมล็ดนะคะ นี่เป็นการเพาะเมล็ดผักหวานป่าครั้งแรกของพี่แพรเลยนะคะ ดูมาจากบ้านสีแดง เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้ค่ะ เจาะลึกๆนิดหนึ่งนะคะ เขาจะได้ไม่โดนรากเนาะ ตอนเพาะเมล็ดเนี่ยก็งงมากนะคะ ว่าต้องเอาข้างไหนลงข้างไหนขึ้น ก็เลยเอานอนลงไปเลยนะคะ ก็เลยได้รากออกมาแบบนี้ ถ้าเรารู้ว่าข้างไหนเอาลงดินข้างไหนเอาขึ้นนะคะ เราก็จะได้รากตรงๆ แต่พี่แพรไม่รู้ค่ะว่าเอาข้างไหนลงข้างไหนขึ้นนะคะ ก็เลยได้รากเอียงๆมาแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นที่ 2 คงจะดีเนาะ ถ้าเราจะมีผักหวานป่าเก็บกินที่บ้านเราเองนะคะ การเพาะครั้งแรกมันก็จะเป็นอะไรที่ท้าทายอยู่เหมือนกัน เข่งนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยการรดน้ำนะคะ แล้วมาลุ้นกันค่ะว่า ผักหวานป่า 6 ต้น 6 เมล็ดที่พี่แพรปลูกลงไปจะงอกขึ้นมาเป็นต้นกี่ต้น ไว้แล้วเรามาอัปเดตกันค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายกันไปก่อน บ๊าย